เกษตรแฟร์อุดรธานี เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ทุ่งศรีเมือง อุดรธานี
สาหร่ายฟาร์ม ชุดละหนึ่งร้อยบาทพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ครึ่งโลโอ้โหนี่ครึ่งโลเหรอพี่เยอะมาก คุณคือใหญ่นะ
ใช่
ครึ่งโลสองร้อยบาทนี่คือ รับประกันเลยการันตีว่าคือใหม่สดมาเลยนะ
อืม
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อร่อย
ฟังเสียง
แต่แบบเขาแต่งน้ำแตงโมเขาแบบทำสดๆเลยอะ
สามสิบห้าบาทค่ะในเรื่องระบบขับถ่ายที่ดีด้วยนะคะหรือจะเป็นทางด้านของโรงงานธรรมชาติค่ะที่ทำใช้เพื่อรถยนต์ตู้เสื้อผ้าตู้เย็นค่ะนะคะที่เป็นถ่านไม้ไผ่ชาโคนะคะนี่ก็คือคุณภาพดีเหมือนกันค่ะนะคะเอาไว้ดับกลิ่นในตู้ก็ได้นะหรือในรถก็ได้ค่ะหรือจะเป็นข้าวหาง
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าใครที่แบบว่าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับมีกะปิแท้ด้วยนะฮะด้านนี้นะครับกระปุกละ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันอันนี้อะไรครับพี่ อ๋อเป็น อ๋อเป็นไตปลาถั่วครับ
คุณดูจากเนื้อฝักนี่คือโต ใหญ่มากนะคะนี่อันนี้แค่ สิบบาทเท่านั้นเองนะหรือว่าขนาดนะลงมาตรงนี้อันนี้เป็นเกรดเอเหมือนกัน
ฮะ อันนี้ต่อที่ด้านนี้นะครับปลาส้ม คุณ ย่าโมนะฮะปลาส้ม